เจ้าหญิงแห่งมัมมี่บนเทือกเขาอัลไตเมื่อ 2,500 ปีก่อน มีรอยสักอยู่บนร่างกาย ทำเอานักโบราณคดีตะลึง มัมมี่ของเจ้าหญิงผู้โด่งดังเมื่อกว่า 2,500 ปีที่แล้ว ตามที่นักโบราณคดีคาดว่ามัมมี่น่าจะเป็นชาว Bazelek ตอนที่เธอเสียชีวิตเธออายุประมาณ 25 ปี เธอสวมชุดผ้าไหมจีนและรองเท้าบูทขนสัตว์ มัมมี่ที่มีอายุประมาณ 2,500 ปีมัมมี่เป็นผู้หญิง อาจจะเป็นเจ้าหญิงไซบีเรียน ร่างกายของเธอถูกเก็บรักษาไว้ในเทือกเขาอัลไต ในชั้นดินเยือกแข็งเธอสวมผ้าไหมจีนที่มีค่า และรองเท้าสักหลาดที่เท้าของเธอ และนี่คือผู้หญิงอายุ 25 ปี ซึ่งเชื่อว่าเป็นมะเร็งเต้านมรายแรกที่รู้จัก เธอถูกฝังบนที่ราบสูงที่ระดับความสูง 8,200 ฟุต การฝังศพในสุสานประกอบด้วยนักรบ2คนและม้า6ตัว และแน่นอนว่ามีสมบัติมากมายเชื่อกันว่ามีหน้าที่ในการคุ้มกันเจ้าหญิงไปสู่ชีวิตหน้า เจ้าหญิงเกือบจะสิ้นพระชนม์ด้วยโรคมะเร็งเต้านม เธออาจสูบกัญชาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด ม้า6ตัวที่ฝังอยู่ข้างเธอหมายความว่าวิญญาณของเธอ จะขี่พวกเขาไปสู่อีกโลกหนึ่ง เจ้าหญิงในหลุมฝังศพน้ำแข็งที่เทือกเขาอัลไต หลุมฝังศพของพวกซิเถียนหรือซงหนู มักทำเป็นเนินดินรูปวงกลมแล้ว เอาหินมาทับไว้ด้านบน เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์หรือคนขุดลงไป ขนาดของหลุมศพมีหลากหลายแตกต่างไปตามฐานะของผู้ตาย บางที่มีขนาดกว้างแค่ 5 เมตร แต่บางแห่งใหญ่มากถึง 40 เมตรก็มี โลงศพไม้หรือหินจะใช้บรรจุร่างของผู้ตาย โดยฝังลึกอยู่กลางเนินโดยมากฝังศพในท่านอนหงายเหยียดยาว แต่ก็มีบางศพที่ถูกจัดท่าแบบนอนงอเข่า มักหันศพไปทางทิศตะวันตกหรือตะวันออก สิ่งของที่อุทิศให้กับศพมักประกอบไปด้วยอาวุธ เครื่องประดับหัวเข็มขัดภาชนะดินเผาอุปกรณ์การกิน เพื่อให้ไปใช้โลกหน้าและเหล็กปากม้าด้วย บางแห่งพบการฆ่าม้าบูชายัญลงไปกับผู้ตายด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของวัฒนธรรมชาวซิเถียน เช่นเดียวกับเครื่องประดับซึ่งมักพบว่านิยมทำเป็นรูปสัตว์ เช่นกวางเสือหรือทำเป็นฉากของสัตว์กำลังต่อสู้กัน เช่นภาพหมาป่ากำลังกระโจนกัดม้า เป็นต้น จากการสำรวจของนักโบราณคดีนานาชาติพบว่า หลุมฝังศพแบบเคอร์กันนี้กระจุกตัวอย่างมากในเขตภาคกลางของมองโกเลีย และทางตอนใต้ของไซบีเรีย โดยมักมีขนาดใหญ่มากเป็นพิเศษจนบางครั้งถึงกับเรียกว่า เป็นหลุมฝังศพของพวกข่าน เช่นสุสานที่เมืองดนยอนอูอุนหมายเลข2 ทำให้นักโบราณคดีบางคนเชื่อว่า พื้นที่ทั้งสองแห่งนี้เป็นศูนย์กลางอำนาจของพวกซิเถียน และอาจมีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกัน ด้วยความหนาวเย็นทำให้ศพถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในน้ำแข็ง เนินฝังศพเคอกันบางแห่งจึงพบศพของผู้ตายที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ที่มีชื่อเสียงอย่างมากคือมนุษย์น้ำแข็งไซบีเรีย หรือรู้จักกันในชื่อเจ้าหญิงแห่งเทือกเขาอัลไตและไทปรินเซส เจ้าหญิงตายเมื่อราว 500 ปีก่อนคริสต์ศักราช โดยนักโบราณคดีได้ขุดค้นพบเมื่อค.ศ. 1993 ในเนินฝังศพเคอกันเขตที่ราบสูงอูโคก สาธารณรัฐไทยประเทศรัสเซียใกล้กับชายแดนจีน นักโบราณคดีที่ขุดค้นคือนาตาเลียโปโลตมาก ระบุว่าเจ้าหญิงมีเชื้อสายผสมกันระหว่างซิเถียนกับไซบีเรีย จากการศึกษาด้านวงปีไม้จากโลงศพของเธอพบว่า เธอถูกฝังในช่วงฤดูร้อน ศพของเจ้าหญิงแห่งเทือกเขาอัลไตสังเกตด้วยว่า มีการสักบนร่างกายด้วย ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมเด่นของชาวซิเถียน จากการศึกษากายภาพของเธอพบว่า เจ้าหญิงน่าจะตายเมื่ออายุราว 20-30 ปี แต่ไม่ทราบสาเหตุของการตายอาจเป็นโรคมะเร็งเต้านม ไม่ห่างจากศพพบกัญชาและฝิ่น ซึ่งคงใช้สำหรับบรรเทาอาการเจ็บปวดก่อนที่เสียชีวิต จึงมีการฝังลงไปด้วยรวมถึงยังมีเมล็ดพืชวางอยู่บนจานหิน ซึ่งคนรักในครอบครัวของเธอคงหวังให้นำไปใช้ในโลกหน้าเพื่อบรรเทาความเจ็บป่วย ในหลุมฝังศพของเจ้าหญิงค้นพบโต๊ะไม้ขนาดเล็ก2ตัว ซึ่งใช้วางอาหารและเครื่องดื่มเนื้อม้าและแกะ โยเกิร์ตถูกนำใส่ไว้ในถ้วยไม้ และเครื่องดื่มบางอย่างบรรจุอยู่ในแก้วที่ทำจากเขาสัตว์ ส่วนตัวเธอสวมเสื้อผ้าของชนชั้นสูง เสื้อผ้าขนสัตว์มีคันฉ่องสำริดที่แกะสลักรูปกวาง เครื่องประดับศีรษะที่มีความสูงถึง3 ฟุต ซึ่งทำด้วยทองคำรวมถึงยังประดับด้วยของมีค่าอื่นๆอีก ทั้งหมดนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้นักโบราณคดีลงความเห็นว่า เธอคือเจ้าหญิง ภาพสันนิษฐานของเจ้าหญิงแห่งอัลไตและรอยสักบนร่างกายของเธอ นอกจากหลุมฝังศพแล้ว ในเขตอัลไตยังพบหลักฐานโบราณคดีประเภทอื่นๆ ที่สัมพันธ์กับพวกซิเถียนอีกหลายอย่าง ได้แก่ภาพสลักหินรูปสัตว์ซึ่งมักชอบสลักเป็นภาพของกวางวัวและม้า โดยมักพบว่าภาพพวกนี้มักสลักใกล้กันกับจุดที่สามารถล่าสัตว์ได้ดีที่สุด สะท้อนว่าภาพวาดพวกนี้คงเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมล่าสัตว์ หรือมีพิธีกรรมการปักหินที่เรียกว่าหินตั้ง เมกาลิติก เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมบวงสรวงเทพเจ้าอีกด้วย ทุกวันนี้ยังมีปริศนามากมายให้ค้นหา เกี่ยวกับร่องรอยของมนุษย์ในเขตเทือกเขาอัลไต แต่การสืบค้นยังเป็นไปได้ยากเพราะปีหนึ่งจะทำงานได้แค่ไม่กี่เดือน เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วพื้นที่จะหนาวเหน็บและเป็นน้ำแข็ง ทำให้ไม่สามารถขุดค้นทางโบราณคดีได้ตลอดทั้งปี เทือกเขาอัลไต ปัจจุบันเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างจีน รัสเซีย มองโกเลีย และคาซัคสถาน เทือกเขาอัลไตมีมรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย และมีการขุดพบโบราณวัตถุยุคหินจำนวนมากเมื่อนานมาแล้ว การขึ้นและลงของชนเผ่าต่างๆในดินแดนนี้ถูกบันทึกไว้ที่นี่ วัฒนธรรมของมนุษย์มากกว่า 12,000 ปี เทือกเขาอัลไตนั้นไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งที่ไม่มีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่เลย คือจะไม่มีก็เฉพาะส่วนยอดเขา หากแต่พื้นที่รอบๆนั้นมีหลักฐานทางโบราณคดีมากมาย โดยเฉพาะหลุมฝังศพแบบเนินดินรูปวงกลม ที่ทางรัสเซียเรียกว่า หรือเคอร์กัน เคอร์กอน ซึ่งภายใต้บรรจุไปด้วยทรัพย์สมบัติมีค่าที่อุทิศให้กับผู้ตาย ซิเถียนชนเผ่าโบราณแห่งเทือกเขาอัลไต เรื่องราวของชาวซิเถียนค่อยๆเลือนลางไปจากความทรงจำของคน จนกระทั่งในช่วงคริสตวรรษที่ 18 ซึ่งชาวยุโรปกำลังตื่นตัวกับการสะสมของเก่า เรียกว่าพวกแอนติควาริอัน ทำให้เกิดการออกสำรวจเพื่อหาต้นกำเนิดของชาวยุโรป ส่งผลทำให้ค้นพบสุสานโบราณของชาวซิเถียนที่เรียกว่าเคอร์กัน ในยุคนั้นจักรพรรดิปีเตอร์มหาราชของรัสเซีย เป็นหนึ่งในผู้ที่สะสมวัตถุล้ำค่าของชาวซิเถียนไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เฮอริเทจ กรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก หลังจากนั้นจึงทำให้นักโบราณคดีรัสเซีย ค้นคว้าโบราณคดีในเขตเทือกเขาอัลไต เช่นเดียวกับนักโบราณคดีจีนและมองโกเลีย ในอดีตเทือกเขาอัลไตไม่ได้เป็นดินแดนที่ร้างผู้คน หากแต่เคยมีชาวซิเถียน ซิติอันส์ บางครั้งถูกเรียกว่า สกะ ซอกเกอร์อาศัยอยู่ซึ่งพวกเขาเป็นชนเผ่าที่ใช้ชีวิตบนหลังม้า เป็นนักรบที่กล้าหาญเลี้ยงสัตว์และร่ำรวยจากเส้นทางสายไหม โดยทำหน้าที่เป็นตัวกลางขนถ่ายสินค้าระหว่างกรีก เปอร์เซียอินเดียและจีน แต่จีนไม่ได้เรียกคนกลุ่มนี้ว่าซิเถียน แต่เรียกว่าซงหนู ดังปรากฏในบันทึกของซือหม่า เชียนนักประวัติศาสตร์ชาวจีนสมัยราชวงศ์ฮั่น แปลว่าพวกป่าเถื่อนบนภูเขา ซึ่งขอให้เข้าใจว่าคำว่าซงหนู เป็นคำกว้างที่จีนใช้เรียกพวกป่าเถื่อนเร่ร่อนทางเหนือ คนกลุ่มนี้จึงมีหลากหลายชาติพันธุ์อย่างมาก และก็เป็นคู่ปรับคู่แค้นของชาวจีนมาตลอด จนกระทั่งจิ๋นซีฮ่องเต้ต้องสร้างกำแพงเมืองจีนมาป้องกัน สอดคล้องกับที่นักประวัติศาสตร์กรีกเฮโรโดตัสได้กล่าวว่า พวกซิเถียนประกอบด้วย4กลุ่มย่อย คืออุชาเต้ คาเทียรอย ทรัสเปียน และพาราลาเต้ ซึ่งกลุ่มหลังนี้ถือว่าเป็นพวกที่มีเลือดกษัตริย์ โบราณคดีหลายคนเชื่อกันว่า ชาวซิเถียนนี้พูดภาษาในตระกูลอิหร่าน และเร่ร่อนในเขตทุ่งหญ้าสเตปแถบเทือกเขาอัลไตระหว่าง 300 ปีก่อนคริสตกาล หรือก็คือเมื่อ 2,500 ปีมาแล้ว หลังจากนั้นจะมีคนกลุ่มอื่นๆเคลื่อนย้ายเข้ามาในพื้นที่นี้ ด้วยความเป็นกลุ่มชนบนหลังม้า ทำให้เคลื่อนย้ายถิ่นฐานได้ในระยะทางไกลและรวดเร็ว จากหลักฐานเท่าที่คนกลุ่มนี้เดินทางเข้าไปยังยุโรป โดยข้ามเทือกเขาคอเคซัส และเข้าไปยังเขตตะวันออกกลาง โดยเข้าไปมีบทบาททั้งในทางการเมืองและสงคราม ดังเห็นได้จากมีภาพสลักของชาวซิเถียน สกะ บนภาพแกะสลักหินในสุสานของกษัตริย์เปอร์เซีย อิหร่าน ในราชวงศ์อะคิเมนิดเมื่อ 480 ปีก่อนคริสต์ศักราช ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้หลักฐานของพวกซิเถียน ไม่พบเฉพาะในเขตเทือกเขาอัลไตเท่านั้นหากกระจายไปหลายภูมิภาค โดยมีหลักฐานสำคัญที่แสดงร่องรอยของพวกเขา คือหลุมฝังศพแบบเคอกันและเครื่องประดับรูปสัตว์